ถามว่าเขาบอกว่าว้อธิษฐานก่อนถวายสังฆทานประเอินลูกโชคลายอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยไม่รู้จะพูดว่ายังไงถือทื่อๆมาถวายหลวงพ่อเฉยๆแต่หลวงพ่อเขาจะบอกก็รวยๆที่สงสัยก็คือว่ากล่าวคําอธิษฐานก่อนถวายกับไม่ได้อธิษฐานอานิสงส์จะเหมือนกันหรือไม่อยา่างไรนว่าคนนี้ทําทถูกแล้วนะ เอาอีกแล้วถูกอีกแล้วจริงๆไม่ใช่จะยกย่องลูกศิษย์ใหม่หรือเปล่าเนี่ไม่จะยกย่องลูกศิษย์ใหม่เขาทำถูกก็ต้องว่าถูกพระเอ้พระต้องโกงไปโกงมาบางทีโกงไปโกงมาครับนั่นหมายความนักเสด็อที่ฐานนะไม่รู้ใครทําอาซึ่งมันไม่มีความจําเป็นโอ้อที่ฐานก็คือนึกตั้งใจหิมาพับตั้งใจ่าขอผลบนนี้ึุสผู้ชมง้นก็เจ้าไปไหนไปนิ่พานให้ชาติหน้าคอยรวยชาติคอยรนิพันนึกแค่เนี้ เอ่นมาก็เลิกมาเลยสั้นกว่า,า,วา,วาและสบายกว่าสบายกว่าเยอะแยะได้ผลแน่นอนไอ้นั่นก็ไปนั่งแค่เดียตัวตัว <c oughs>